กระโดดมือ <laughs> โคตรเท่สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งกับเกม INSIDE นะคะ เกมนี้อย่างที่เคยบอกนะคะ ว่าปุ๊กเคยเล่นจนจบแล้วนะคะ แต่ว่าน่าจะประมาณหลายปีแล้วแหละ จนลืมไปแล้วนะคะ วันนี้คืออยากจะมาเคลียร์เกมให้หมดค่ะ แล้วก็อยากจะเล่นให้ทุกคนดูด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราเริ่มจากตรงนี้เลยใช่ไหมเดี๋ยวนะ ตอนนี้เราบังคับข้างบนอยู่ ฉันลืมปุ่มไปหมดละ เดี๋ยวจะมาเรียนรู้ใหม่ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ เอ่อ ปุ๊กปุ๊กลืมปุ๊กลืม เอ๊ะถ้าถ้าจำไม่ผิดนี่ มันต้อง มันต้องเดินตรงนี้ป่าวะ ได้ยินเสียงหมาอยู่ อันนี้เข็นไปได้ แป๊บหนึ่งนะ โอเค อันนี้เข็นมาเปิดประตูข้างบน โอเค โอเค แล้วก็ กระโดดมาตรงนี้ ฮึบ ฮึบ ใส่หัวต่อค่ะ แล้วก็ให้ข้างบนนะคะ ลากเราไป ลากเราไป ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในโกดังร้างสักแห่งหนึ่ง เอ่อ เดี๋ยวนะ อันนี้น่าจะเป็น puzzle นะคะ แป๊บหนึ่งนะ ข้างบนมีปุ่มกด เดี๋ยว ถ้าสมมติว่าปุ๊กให้ ให้ผู้ชายคนนี้ เดินไปสำรวจกล่อง ว้ายว้ายอุ้ย โอเค เอาใหม่ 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 เดินกลับมาใหม่ คือเรากด กดกระโดดไม่ได้ ตัวข้างล่างหลุดทุกคน แล้วจะให้มันขึ้นไปไงวะ อ๋อ โอเค ฮึบ โอเค เหยียบ พอเหยียบเสร็จปุ๊บ อ้าว ประตูปิด ต้องมีคนมาเหยียบตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บหนึ่ง เอ๊ะ ปุ๊กลืมวิธีแล้วนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อ๋ออ๋อข้างบนนี้ ข้างบนนี้ เดี๋ยวนะ ทุกคน กระโดดถึงปะวะ ไม่ถึงว่ะ เห็นแล้ว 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 ทุกคน เข็น ปึ๊บ ข้างบนนี้นะคะ มีหมวก มีหมวก แล้วก็ให้อันนี้ ขึ้นไปบังคับอีกทีนึง นั่นไง และให้คนนี้ มันเป็นการบังคับซ้อนการบังคับอีกทีนึง โอเค แล้วก็ให้คนนี้กระโดดขึ้นไป กระโดด เหยียบ จากนั้นให้คนนั้นถอดปลั๊ก โอ้ย เรา เราดันถอดด้วย ตัวน้องถอดด้วย อ่ะ เดินกลับมาเข็นน้องค่ะ โอเค เกมนี้ไม่ได้เล่นนานมาก แล้วก็เล่นจบแค่ครั้งเดียว ดังนั้นปุ๊กลืม ส่วนใหญ่จะลืมนะคะ จำไม่ค่อยได้ แต่ถ้าเกิดอันไหนจำได้ก็จะรีบ จะรีบให้ผ่านให้โดยไว เสร็จแล้ว ฮึบ ดึง ฮึบ โอเค แล้วก็ปล่อยน้อง น้องกระโดดลงไปข้างล่างเลยนะ วูบ ตูมค่ะ ข้างหน้าเป็นน้ำค่ะ ข้างล่างเป็นน้ำ ไปทางขวาต่อ เกมนี้มันเกมแนวทางขวา แต่เดี๋ยวนะ ขวามันไปไม่ได้ ขวาไปไม่ได้ เดี๋ยวในน้ำต้องมีอะไร ดูสิในน้ำมีอะไร ไม่ โอ้ไม่ไหวไม่ไหวน้องไม่ไหวแล้ว <coughs> น้องไม่ไหวแล้ว <sighs> โอเค ขึ้นมาหายใจ ลงไปใหม่ อืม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  อืม โอเค น้องลากไป ลากไป ลากแล้วก็จะได้ขึ้นไปทางขวาทุกคน ตอนนี้หนาวมากเลย แต่บ้านปุกร้อนมากเลยทุกคน <laughs> อ่ะ เสร็จแล้ว น้องขึ้นไปครับ อ่า ตัวเปียกอีกแล้ว ตัวเปียกอีกแล้ว ทางขวาเรื่อยๆปึ๊บ โอเค ตรงนี้มีปุ่มกด ถ้าเรากดน้ำจะลดลงมา ถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่งน้ำก็จะขึ้นมา ดังนั้นเราก็ต้องกดให้น้ำลดก่อน ตรงนี้เป็นประตูใช่ไหม เดี๋ยวนะ อันนี้ไง พอน้ำลดประตูเปิดค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ เป็นปุ่มกด เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ขวามือเนี่ยมันสูงเกินเราไปไม่ได้นะคะ เราต้องกดปุ่มก่อน โอเค แล้วก็ว่ายตามน้ำขึ้นมา อ้าวเดี๋ยว ตูปิด อุ้ยข้างบนมีโซ่ ข้างบนมีโซ่ โอเค ปีนโซ่นี้ก็ได้ โอ้ สูงแค่นี้ เดี๋ยวนะ มันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งสิ เออ อ่า นี่ไง ขึ้นมาทางนี้ได้ บางทีไม่จำเป็นต้องไปแต่ขวา ไปซ้ายก็ได้ ปึ๊บ ปึ๊บ น้อง กลับมาห้องเดิม เอาใหม่ <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ หาทางใหม่ เดี๋ยวรอน้ำลดแป๊บนึง เอ๊ะ มันไปยังไงวะ เดี๋ยวนะ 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 อ๋อ รู้แล้ว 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 คือ คือเราไป เรา เราขึ้นน้ำก่อนใช่ไหม จากนั้นเดี๋ยวรอให้น้ำขึ้นเต็มๆ เรากดปุ่มอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็รีบว่ายไป รีบว่ายไป ฮึบ โอเค โอเค จากนั้น เราก็มาทางขวาเรื่อยๆ นี่มีแสงไฟ มีตู้นะคะ ลากไปทางที่เราจะต้องไปคือทางที่เป็นโซ่ อุ๊ย โซ่อันเมื่อกี้แน่ๆ ปึ๊บ ค่อยๆไป ค่อยๆเข็นน้อง น้องค่อยๆเข็นไป หนักมากเลยทุกคน โอเค เอ่อ เสร็จแล้วต้องให้น้ำมันขึ้นมาใช่ไหม แล้วเราก็ปีนกระเป๋าขึ้นไป อ่า เราก็มากดตรงนี้เลย รอขึ้นมากับน้ำเลยค่ะทุกคน ความจริงขึ้นไปรอตรงนี้เลย เออ กระโดด นั่น เรียบร้อย อุ๊ย ข้างบนมีคน ข้างบนมีคน เป็นคนด้วยนะ ไม่ใช่แบบว่าเป็นแบบว่าร่างไร้วิญญาณ อ๋อ เป็นสถานีรถไฟ อันนี้คือโลกอนาคตแน่ๆเลย ข้างหน้าก็เป็นเหมือนกับสายพานนะคะ แล้วก็มีคนเตะ ว้าย เดี๋ยวนะ อ๋อ ห้ามโดนแสงไฟ ข้างหน้าเป็นสายพานแล้วก็มีคน โอเค โอเค ห้ามโดนแสงไฟ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ โอเค โอเค มันมีท่อบัง บังแสงไฟอยู่ แป๊บนึง แป๊บนึง โอเค โอเค ฮึบ ฮึบ โอเค เราจะต้องหมุนอันนี้ทุกคน ฮึบ เฮ้ย หมุน อืบ หมุน ไม่ได้การแล้ว <coughs> กลับก่อน กลัว เฮ้ย โอเค กลัว กลัวทุกคน กลัวมากเลย หมุนได้ทีละนิดเองเหรอ โอเค รอ อืบ หมุน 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 หมุนให้ไวสุด เร็วเร็ว เร็ว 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 ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว โอเค โอเค อีกนิดนึง อีกสักสองรอบ สองรอบน่าจะผ่านไปได้ ค่อยๆ ค่อยๆ ใจเย็นๆ หมุน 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 ว้า โอเค ได้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว ข้างหน้ามีไฟป่ะ ไป นั่นไง เดี๋ยวนะ เฮ้ย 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 ถึงเหรอ ถึง ฉันว่าแล้ว โอเค รีบตามไป ตรงนี้ ตรงนี้มีที่ให้ ให้ ให้หยุดก่อน โอเค เราต้องหยุดตรงนี้ก่อน เดี๋ยวนะ โอเค ตาม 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 ฮึบ โอเค ตรงนี้มี มีประตู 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 โอ้ พอดีเลย โอเค เดี๋ยวนะ ทางซ้ายไปได้ไหม ทางซ้ายตันนะ แล้วก็ อะไรเนี่ย กระโดดลงมาข้างล่าง ฟึบ ปึ๊บ โอเค ขวาไปไม่ได้แล้ว มัน มันมืด มันมืดไปไม่ได้ แสดงว่าก็ต้องไปซ้ายค่ะทุกคน กระโดดโซ่ไป ฟึบ เฮ้ย เฮ้ย น้อง อุ๊ย ปล่อยมือไม่ได้เลย อุ๊ย น้องคอหัก เอาใหม่ พี่กระโดดใหม่ ทุกคนเราต้องค่อยๆไต่ลงไปแหละ อึ๊บ ต้องอย่างนี้แหละ ไม่งั้นตกไปตาย เหมือนชีวิตจริงค่ะทุกคน สูงขนาดนี้ตกไปก็ไม่น่าจะรอด แต่อาจจะรอดได้นะ แต่ว่ามันต้องมีอะไรหักสักอย่างหนึ่ง โอเคน้อง โห ที่กระโดดลงมานี่ก็สูงมากเลยนะเนี่ย เดี๋ยวนะ ขวา ขวาหรือซ้าย สำรวจซ้ายก่อน เพราะปกติซ้ายจะไปไม่ได้ค่ะ อ่า โอเค งั้นก็ไปทางขวา ค่อยๆไป น้อง มีหมาด้วยทุกคน เฮ้ย หมา หมาจริงด้วย น้องกำลังย่ออยู่ แสดงว่าเดี๋ยวต่อไปจะถูกหมาไล่แน่นอน โอเค นั่นไง อ้าว ไม่ใช่ มันไปทางนู้น ไม่เกี่ยวกับเรา ตุ้ม โอเค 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 นี่มัน นั่นไง นั่นไง เดี๋ยว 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 เอาไงวะ อุ๊ย น้อง โอ๊ย อุ๊ย โอ้ รู้แล้ว รู้แล้ว อุ๊ย สงสารน้อง แต่รู้แล้ว รู้แล้ว รู้วิธีหนีแล้ว ทุกคน มา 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 หมาว่ายน้ำเป็น แต่ดำน้ำไม่เป็นค่ะทุกคน โอเค โอ๊ย <chuckles> หรือเป็นวะ โอเค มันจะว่ายน้ำช้า โอเค ทัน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  วู้ หมาไม่ลงมาใช่ไหม โอ้ ไม่ ทุกคน โอเค ไป หนึ่งเปิดประตู โอเค กลับค่ะ กลับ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  กลับ โอ้ย ตื่นเต้นมากเลย โอ้ มาดิ มาดิ มา มา ปีนก่อน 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 โอเค โอเค ไปเปิดประตูต่อ ไม้เยอะมาก ดึง อือโอ้ย โอ้ย อึ๊บ โอ้ โอเค มามามา มา ไล่จับกันเร็ว มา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  โอเค โอเค ไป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 อีกรอบหนึ่งน่าจะได้ละ อือเร็ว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 ไปไปเลย โอเค โอเค อ่า เสร็จฉัน เสร็จฉัน จบเรื่องหมา อ่ะ มาต่อ โว้ย เดินลงบันไดดีๆ ใจเย็นๆ ฮึบ กดเดินลงดีๆ โอเค น้อง น้องบอกว่า <laughs> น้องตายไปหลายรอบแล้ว อ่า เอาไปทางขวาต่อ ค่อยๆเดินนะ ค่อยๆเดินนะ ข้างหน้ามีคนค่ะ น้องจะร่วงว่ะ ข้างหน้ามีคนค่ะ เอายังไง ฮึบ อ่า มีเรือดำน้ำมาทุกคน มีคนขึ้นมาจากเรือดำน้ำ เราดักซุ่มอยู่ในกล่องนะคะ แล้วสิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือ เราจะกระโดดเข้าไปในเรือดำน้ำ เดี๋ยวนะ ต้องรอให้มันคุยกันให้เสร็จก่อนใช่ไหม เอ้า มันหันหลัง มันหันหลัง เอา โอเค โอเค ฮึบ เรียบร้อยค่ะ โอ้โห สุดยอด ชอบมากเลยทุกคน เดี๋ยวนะ มันลงได้ลึกมากใช่ไหม ลึกแบบลึกมาก เออ โอ้โห <laughs> ลึกมากทุกคน นี่คือประตู โอเค อืม เดี๋ยวนะ ไปทางไหนวะ ข้างล่าง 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 เออ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะ มี ปื้อ มีชาร์จค่ะทุกคน โอ้โห อย่างใหญ่เลยทุกคน ใต้นี้ ใหญ่มาก ไป ทางขวาค่ะ ไปทางขวา คำถามคือ น้อง น้องจะไปไหน อันนี้น่าจะเป็นกำแพงแล้วนะ อุ้ย ข้างบนขึ้นไม่ได้ค่ะ โอ้ รู้สึกอึดอัดเลย ถ้าเกิดแบบเป็นน้องจริงนี่ปุ๊กอึดอัดมาก ข้างบนขึ้นไม่ได้ก็ต้องลงอย่างเดียว โอเค นี่มันมหาสมุทรหรือเปล่า แต่ไม่ใช่นะ นี่มันเครื่องจักร มันมีเครื่องจักรที่จมน้ำอยู่ เอาล่ะ เราเจอทางไปแล้วทุกคน อือ ตุ้ม โอเค ค่อยๆไปค่ะ ค่อยๆไป น้องนี่แบบว่าเพิ่งฝึกนี่ขับเป็นเลย แล้วยังไงต่อดี ตันอีกแล้วอะ แสดงว่าต้องลงไปข้างล่าง อ่า โอ้ นี่ลึกมากเลยทุกคน มีทางเข้าตรงนี้ โอ้โอ้โอ้ ทำไมไฟมันกระพริบวะ โอเค โอเค อ่ะ เดี๋ยวนะ ข้างบนมีประตูค่ะ แต่ว่าเราน่าจะไปทางนี้แหละ อือ ตูม โอเค เอ่อ อ้าว ขึ้นมาเฉย เออ ไม่ขึ้น ไม่ เออ ยังไง <laughs> เดิน ตรงนี้น่าจะให้เราว่ายกันไปต่อค่ะ เดี๋ยวนะ แล้วก็มาเปิดประตูให้ตรงนี้ เปิดไม่ได้ มันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งทุกคน ไปทางขวาเรื่อยๆ น้อง นั่นไง ทางขึ้น ขึ้นบกแล้ว โอเค โอเค ตรงนั้น อุ๊ย อุ๊ย หู ตัวอะไรวะ เดี๋ยวนะ ตรงนี้มีเชือก แต่ว่าต้องกระโดดนี่ก่อน แล้วก็กระโดดเชือก โอเค แล้วก็ค่อยๆปีนขึ้นไปข้างบน เอ่อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ไปทางขวาก่อน ตรงนี้มีปุ่มค่ะทุกคน ปุ๊กรู้แล้ว ปุ๊กจำได้ละ พอกดปุ๊บรีบวิ่งเลย ฮึบ ฮึบ ปึ๊บ วิ่งเลยค่ะ วิ่ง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  วิ่ง ว้าย น้อง น้องตายไหมนะ น้องตาย ไม่เหลือ เอาใหม่ ฮึบ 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 เฮ้ย อ้าว แต่รอบนี้ไม่ตายว่ะ แล้วเมื่อกี้ทำไมตาย เมื่อกี้คือมัน มันน่าจะตกใส่หัวพอดี โอเค โอเค กระโดดปึ๊บ ขึ้นไป ค่อยๆขึ้นไป ค่อยๆขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไป แล้วก็เมื่อกี้คือมันกดเปิดประตูใช่ไหมทุกคน ดังนั้นทางต่อไปของเราก็คือทางนี้แหละ อ่ะ ตอนนี้เราอยู่ในป่าค่ะ แต่ป่าเอียงมากเลยทุกคน ทำไมป่ามันชันขนาดนี้ เอ่อ ตรงนี้มีเครื่องให้กดนะคะ เดี๋ยวขอไปทางขวาแป๊บนึง ปุ๊กจำไม่ได้แล้วว่าทางขวามีอะไร ตันค่ะ เดินมาตั้งไกล โอเค โอเค ตรงนั้นแหละ ตรงนั้นแหละที่เราต้องไป แป๊บหนึ่งนะ ตัวนี้นะคะ เป็นปุ่มกด ถ้าเกิดสมมติว่าเรากดแล้ว ไอ้เครื่องนี้มันจะเด้งใช่ไหม ใช่ปะ ใช่ปะ มันจะเด้ง มันจะเด้ง โอเค อ่ะ ประมาณนี้ เหมือนย้อนกลับไปทางเดิม แต่ว่าอยู่เหนือกว่า อยู่ข้างบน อ่า มีเชือก อึ๊บ อ่า กระโดดไปทางนู้นค่ะ อึ๊บ เดี๋ยวนะ โอ้ ไกลจัง อึ๊บ โอเค ตรงนี้มีปุ่มค่ะ กดปุ่มปุ๊บ ประตูเปิด และนั่นก็คือเรือดำน้ำของเรา กระโดดลงน้ำเลย โอเค เออ โอเค ขึ้นมาทางนี้ อุ๊ย อุ๊ย เสียงอะไรวะ อ่ะ อ่ะ น้องลง จากนั้นเราก็ต้องกระโดดขึ้นไปอย่างนี้ทุกคน เดี๋ยวนะ เออ ไม่ได้ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ แป๊บนึง แป๊บนึง เดี๋ยวชาร์จใหม่ ชาร์จใหม่ ชาร์จใหม่ ขึ้น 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 โอเค อือ ชาร์จ กระโดด มือ <laughs> โคตรเท่ ข้างบนเราไม่ต้องไปแล้ว ถ้าเกิดเขาให้เราใช้เรือดำน้ำแสดงว่าเราก็ต้องใช้ต่อ นี่ไง เอ๊ะ อย่างงี้ชาร์จไปได้ปะ อือ ตูม โอเค นี่มันเหมือนกับอยู่ในตึกอะไรสักอย่างหนึ่ง โอเค เปิดประตูเข้ามา ตรงนี้มีปุ่ม แต่ว่า เดี๋ยวนะ ปุ่มนี้เราต้องกดด้วย ด้วย ด้วยตัวเราเองอะทุกคน แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง กดปึ๊บ โอเค มันน่าจะมีมือออกมาจากเครื่องนี้แล้วแบบว่าให้เรากดออโต้นะ มันให้เรากดปุ่ม อ้าว เดี๋ยว เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะ มันให้เรากดปุ่ม เรากดปุ่มทำไม <laughs> ถามว่าจะให้กดปุ่มทำไม ในเมื่อถ้าให้มากดปุ่มแล้วมันไปไม่ได้ เอาใหม่ เอาใหม่ <laughs> ลงไปกดปุ่มปิดก็ได้ อะ อะ ลงไปกดปุ่มเปิดน้ำค่ะ โอเค ไป ปึ๊บ นี่ไง มันต้องเติมน้ำแล้วเราถึงจะข้ามมาตรงนี้ได้ แล้วก็ อ๋อ รู้แล้ว ไอ้ปุ่มเมื่อกี้คือปุ่มเปิดประตูอันนี้ เราต้องข้ามมาก่อนแล้ว แล้วก็ว่ายไป โอเค โอเค น้อง น้องขึ้นมา แล้วน้องก็ว่ายไป อุ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยว คือเดี๋ยวต้องขึ้นมาหายใจอีกรอบหนึ่งก่อน ไม่งั้นน้อง น้องไต น้องไต โอเคน้อง โอเคนะ ลงนะ หนึ่ง สอง สาม เดียวอีกนิดเดียว โอเค ใจเย็นๆ กลับไปที่เรือดำน้ำของเรา แล้วประตูก็จะเปิดใช่ไหม เอ่อ ต้องใช้เรือดำน้ำอีกไหม ไม่ต้องใช้ก็ได้มั้งเนี่ย เออ เดินขึ้นไปเลย อ้าว หรือใช้วะ มีน้ำต่อ <laughs> ใช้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  ทุกคนใช้ใช้ใช้ กลับไปเอาเรือดำน้ำต่อ ฮึบ ลง โอเค ฮึบ ชาร์จ อืบ เอาติด อืบ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ ชาร์จใหม่ อือ โอเค <laughs> ตูม อ่ะ เข้ามาเรียบร้อย ผ่านประตูนี้เข้าไป อ๋อ ต้อง ต้อง ต้องดีด อืบ ตูม โอ้โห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 ทุกคน ทุกคน ทุกคน ไอตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวจะให้ดูว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ทำอะไรใช่ป่ะ ถ้าเราไม่หันแสงใส่มันใช่ป่ะ ดูว่ามันจะฆ่าเรายังไงทุกคน มันจะมาเปิดประตูเรา เอ้ย แม่งทำกระจกแตกเลยทุกคน แล้วมันก็จะเข้าไปฆ่าเราเลย อุ้ยน่ากลัวมากทุกคน อันนี้คือให้ดูเฉยๆ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเล่น เดี๋ยวเล่น <laughs> เดี๋ยวเล่นจริงจังละ ตัวนี้มันกลัวแสงนะคะ มันเหมือนพรายน้ำ เออ แต่เราต้องไปข้างหน้า อ่า หยุด หยุด อ่ะหยุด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  โอเค ตอนนี้ในน้ำอันตรายมาก เราออกจากเครื่องนี้ไปไม่ได้แล้วทุกคน โอ้ยไกลไปไกลไปไกลไป เฮ้ยยังไงวะเดี๋ยวเดี๋ยว มันมันต้องขังไอ้ตัวนี้หรือเปล่าวะ ถอยไปถอยไป ปุ๊กจะต้องดีดขึ้นไปประตูป่ะวะ อ่าเรียบร้อยค่ะ ไม่งั้นมันมาได้ อ่าเราปลอดภัยละ ไป <sighs> จากนั้น นี่ไงทางขึ้น โอเค อือเซฟ อ้าว น้อง น้องมึนเหรอ อีกรอบหนึ่งอืบ โอเค โอเค ขึ้นฝั่งได้แล้วทุกคน ลาก่อนเรือดำน้ำ โอเคเราต้องไปใกล้ฝั่งที่สุด <laughs> กลัวกลัวไอตัวพายน้ำเมื่อกี้ โอเค โอ้ยยังไม่ถึงอีกเหรอเนี่ย อ่ะมา ไป นี่เราอยู่ประเทศไหนแล้วน้องไม่หลับไม่นอนไม่มีบ้านอยู่หรือไง ไปไป เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าเอาเป็นว่า <laughs> เอาเป็นว่าวันนี้นะคะเราขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเออแล้วต่อไปนะคะน้องเขาจะไปที่ไหนกันต่อนะคะทุกคนก็มาติดตามชมกันได้ค่ะขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามชมชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe ด้วยนะจ๊ะเจอกันใหม่ part หน้าค่ะบ๊ายบาย